สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูเงินว่างงานกรณีลาออกเองนะคะ ว่าจะได้รับเงินชดเชยต่อวันกี่บาท ต่อเดือนเท่าไหร่ และในระยะเวลา เก้าสิบ วันจะได้รับเงินชดเชยเท่าไหร่นะคะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนี้นะคะ ใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะคะ ณ ปัจจุบันก็ยังไม่มีประกาศเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือลดลงนะคะ ซึ่งในกรณีลาออกถ้าเรามีเงินอยู่ เราได้รับเงินเดือนอยู่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าเราลาออกเองเราจะได้เงินช่วยเหลืออยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ใน หนึ่ง ปีปฏิทินก็คือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพัน หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ เราจะได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันใน หนึ่ง ปีปฏิทินนะคะ เงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนะคะ เราต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนรับสิทธิ์ว่างงาน สมมุติเราทำงานตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนานะคะ เมษาว่างงานใช้สิทธิ์ว่างงานได้นะคะ อย่างน้อยต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนนะคะ ต่อมาฐานเงินเดือนที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมนะคะ ฐานเฉลี่ยต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยใช้ฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด สาม เดือนในระยะเวลา สิบห้า เดือนมาคำนวณเป็นฐานที่จะมาคิดเงินว่างงานนะคะ กรณีนี้ยกตัวอย่างกับพนักงานที่รับค่าจ้างเป็นรายวันนะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีฐานค่าจ้างไม่เท่ากัน เพราะแต่ละวันจะมีจำนวนวันทำงานที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งพนักงานท่านนี้นะคะ ก็จะมีฐานค่าจ้าง โดยจะนำฐานค่าจ้างสูงสุด สาม เดือนนะคะ มาบวกกันและหาร สาม นะคะ ก็จะได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับสูตรการคำนวณเงินว่างงานต่อวันกรณีลาออกนะคะ เราก็ใช้ฐานที่เราหาเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท คูณไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเดือนละ สามพัน บาท ถ้าหารเป็นวันนะคะ ก็เอา สามสิบ มาหารก็จะได้ตกวันละ หนึ่งร้อย บาทต่อวันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสูตรการคำนวณ อัตราเงินว่างงานกรณีลาออกเองตกลงได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้เงินว่างงานต่อวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เงินว่างงานต่อเดือนก็ สี่พันห้าร้อย บาท ใน หนึ่ง ปีได้รับไม่เกิน หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อย บาท ถ้าฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็ได้เงินว่างงาน หนึ่งร้อย บาทต่อวันนะคะ หนึ่งเดือนก็ สามพัน บาทนะคะ ในหนึ่งปีก็ได้รับไม่เกิน เก้าพัน บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตารางเงินว่างงานในกรณีลาออกเองนะคะ ซึ่งไม่ต้องคำนวณสามารถดูตารางนี้ได้ว่าในหนึ่งวันจะได้เงินช่วยเหลือกรณีว่างงานเท่าไหร่ ต่อเดือนเท่าไหร่และในหนึ่งปีปฏิทิน เก้าสิบ วันไม่เกินเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็สรุปให้แล้วนะคะสำหรับเงินว่างงานที่จะได้รับกรณีลาออกเองจากประกันสังคม ว่าตกลงแล้วเราจะได้ต่อวันเท่าไหร่ ต่อเดือนเท่าไหร่และก็ไม่เกินเท่าไหร่ในหนึ่งปีนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ